ครูอยากได้งานจัดซื้อเห็นเขาเปิดรับสมัครคิดว่าทำงานเนี้ยได้ แต่ว่าประเด็นนะยังไม่มีประสบการณ์ครูช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมว่าโฟจัดซื้อเป็นยังไง โอ้ครูเจอคำถามแบบนี้เยอะมาก ดังนั้นครูมีหนังสือออกมาให้คนที่ยังไม่มีประสบการณ์การจัดซื้อเลย ได้อ่านได้ฟังหนังสือเก่งจัดซื้อก่อนเช้าวันจันทร์ มันมีทั้งเล่มและเสียง ถ้าคุณไม่มีเวลาอ่าน คุณเลือกแบบเสียง คุณทักไปที่จัดซื้อมือโปร by ครูธัญญาหรือว่า Line @thanyapro ได้เลย เนี่ยมันจะช่วยคุณได้ การที่คุณไม่มีประสบการณ์แล้วคุณไปสัมภาษณ์นะ น้อยมากที่เขาจะรับคุณเข้าทำน้อยมากที่เขาจะเอาคุณไป train ดังนั้น ถ้าคุณพอมีความรู้คุณเล่าให้เขาฟังได้ว่าเฮ้ยคุณรู้งานจัดซื้อจากที่การอ่านหนังสือมาเป็นแบบนี้แบบนี้ อันนี้ภาษีคุณยังจะพอมีกว่าคนที่ไม่รู้อะไรเลย ดังนั้นคุณต้องขวนขวายหาความรู้แล้วไอ้ความรู้ที่ครูเขียนออกมาเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ครูทำมา 20 กว่าปี หนังสือครูไม่เหมือนใครในประเทศนี้ที่เขียนจัดซื้อแน่นอน เพราะครูเขียนมาจากประสบการณ์ แล้วมันก็อ่านง่าย แล้วมันก็คลาสสิกด้วย มันไม่ได้อ่านเป็นในวิชาการเลย มันเป็นความรู้ของคนทำจัดซื้อจริงๆ คุณต้องไปอ่านดู แล้วคุณจะรู้ว่าจัดซื้อเขาทำอะไร แล้วคุณจะอธิบายให้เขาฟังได้ แล้วคนที่มาสัมภาษณ์คุณที่เป็นบรรดาเฮดเขาก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยคุณเนี่ยรู้มาจริงๆ เพราะหนังสือเนี่ยมันคือของจริงที่ครูเขียนจากประสบการณ์ครู ดังนั้นถ้าคุณ อยากเป็นจัดซื้อแต่ไม่มีประสบการณ์เบื้องต้นที่คุณต้องทำเลย เอาความรู้ใส่ตัว นั่นคือหนังสือเนี่ยคุณไปอ่านไปฟังซะ เก่งจัดซื้อก่อนเช้าวันจันทร์ แล้วคุณจะรู้ว่าจัดซื้อเขาทำอะไร ทั้งการปฏิบัติและแนวบริหาร คุณจะเห็นภาพรวมทั้งหมดเนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ครูบอกคุณไปเรียนรู้ ความรู้ทำให้คุณ มีสปอตไลท์ส่อง ความรู้ทำให้คุณเติบโต แต่ถ้ามีแค่ความรู้อย่างเดียว มันก็ไม่ได้ทำให้คุณเติบโตไปมากกว่านั้น ถ้าใจคุณไม่ได้รักการเติบโต คุณต้องรักการเติบโต รักการพัฒนาตัวเอง ไม่ชอบที่จะอยู่จุดเดิม ไม่ชอบที่จะอยู่ใน comfort zone และฉันอยากเติบโตให้มากกว่านี้ คุณก็จะได้มากกว่านี้ ครูขอให้คุณมีความสุขสนุกกับสิ่งที่ทำเนาะ ขอให้คุณเรียนรู้ให้มาก ขอให้คุณโชคดีจากใจครูธัญญาค่ะ